สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิสระชนคนเมืองกุมนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่วัดมหาธาตุบ้านดอนแก้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 15 เมษายน 2568 นะคะ ซึ่ง ทางวัดก็ได้มีการจัดงานสรงน้ำพระธาตุดอนแก้วขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีนะคะ ในช่วงหลังสงกรานต์ในปี 2568 นี้นะคะ ก็ได้มีการจัดงานขึ้น 2 วันนะคะ คือวันที่ 15 แล้วก็ 16 เมษายนนะคะ บรรยากาศภายในงานคึกคักมากเลยนะคะ เต็มไปด้วยผู้คนที่มาร่วมทำบุญและสรงน้ำพระธาตุกัน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศรอบๆภายในบริเวณงานกันก่อนนะคะ เดินเลยมาทางด้านหลังของซุ้มสอยดาวนะคะ ก็จะเป็นทางฝั่งกุฏิพระนะคะ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดูเงียบสงบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเลี้ยวซ้ายออกไปทางเต็นท์สีขาวนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นเต็นท์ของโรงทานนะคะ ก็มีผู้คนนำอาหารมาแจกจ่ายเพื่อเป็นทานให้กับผู้ที่มาร่วมบุญในวันนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีท้องก็กำลังหิวเลยนะคะ เดี๋ยวเล็งๆไว้ก่อนนะคะ ขอไปเก็บภาพบรรยากาศในงานก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมากินกันนะคะ บรรยากาศภายในวัดนี้ร่มรื่นมากเลยนะคะ เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาเยอะมากนะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าหมายถึงอะไรก็จะมีการนำกิ่งไม้มาค้ำต้นโพไว้นะคะ ถ้าใครรู้ความหมายก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการสรงน้ำพระพุทธรูปนะคะ ก็จะมีการนำองค์ใส่น้ำหอมน้ำปรุงนะคะ มาตั้งเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของกองอำนวยการนะคะ แล้วก็จุดที่ให้เราได้มาร่วมทำบุญกันนะคะ ก็จะมีการใส่บาตรพระประจำวันเกิดนะคะ การตักบาตร108นะคะ แล้วก็การบูชาวัตถุมงคลต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีการบูชาผ้าไตรนะคะ ดอกไม้ธูปเทียน เพื่อที่จะนำไปเวียนรอบองค์พระธาตุนะคะ แล้วก็ถวายผ้าไตรที่องค์พระธาตุนะคะ ซึ่งเราก็จะหยอดลงในกล่องบริจาคเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ศรัทธา แล้วก็รับชุดผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนมาได้เลยนะคะ ได้ชุดผ้าไตรมาแล้วนะคะ เราก็มาเดินเวียนรอบองค์พระธาตุกัน3รอบนะคะ ให้เดินเวียนซ้ายนะคะ จะเห็นว่าด้านบนของพระธาตุนะคะ จะมีคนขึ้นไปสรงน้ำได้นะคะ เดี๋ยวเสร็จจากเดินเวียนรอบองค์พระธาตุเสร็จ เราก็จะขึ้นไปสรงน้ำด้านบนเหมือนเขากันค่ะ บันไดทางขึ้นองค์พระธาตุนะคะ จะเป็นบันไดนาคจะมีอยู่สองฝั่งนะคะ คือฝั่งทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกนะคะ ซึ่งทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะมีการเตรียมน้ำไว้ให้เรานะคะสำหรับขึ้นไปสรงน้ำองค์พระธาตุกันค่ะ นี่ก็เป็นวงดนตรีพื้นบ้านคนอีสานนะคะ ซึ่งก็ได้มาบรรเลงเพลงพิณนะคะ เพื่อสร้างบรรยากาศให้กับผู้คนที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ด้วยนะคะ บรรยากาศคึกคักเต็มไปด้วยผู้คนที่มาร่วมทำบุญนะคะ ตอนนี้เราก็เวียนผ้าไตรครบ3รอบกันแล้วนะคะ เราก็จะนำผ้าไตรมาถวายองค์พระธาตุนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีโต๊ะแล้วก็ถาดไว้สำหรับให้เราวางผ้าไตรนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปจุดไหว้พระกันค่ะ สำหรับใครที่ท่องบทสวดไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะคะ เขาจะมีบอร์ดเล็กๆเขียนบทสวดต่างๆ คำนมัสการองค์พระธาตุดอนแก้วนะคะ เราก็อ่านตามนั้นได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็พาทุกคนขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ เพื่อสรงน้ำองค์พระธาตุกันแล้วนะคะ เราไม่ต้องเตรียมน้ำมาจากบ้านก็ได้นะคะ ตรงบันไดทางขึ้นเขาจะมีน้ำเตรียมไว้ให้เรา เราแค่ร่วมทำบุญตามศรัทธาแล้วก็ยกถังน้ำเล็กๆขึ้นมาได้เลยนะคะ เราจะเดินเวียนสรงน้ำองค์พระธาตุ3รอบ เวียนซ้ายนะคะ เดินเวียนสรงน้ำองค์พระธาตุเหมือนที่เขาส่งเขาทำกันนี่แหละค่ะ มองจากด้านบนลงไปเราก็อยู่ในระดับสูงพอสมควรอยู่นะคะ 1 ปีเราถึงจะมีโอกาสได้ขึ้นมาข้างบนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพจิตรกรรมโดยรอบขององค์พระธาตุให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่ก็จะเป็นลวดลายจิตรกรรมแบบ ขอมโบราณเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะลงกันแล้วนะคะ แต่ว่าทางลงเหมือนจะชันอยู่นะ ต้องลงด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะไม่มีราวให้เราเกาะนะ แล้วก็พื้นที่ก็มีน้ำอยู่ตามพื้นด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ลงมาถึงด้านล่างแล้วนะคะ จะเห็นว่าเขาจะมีการเตรียมถังน้ำเล็กๆไว้ให้เรานะคะ เราก็แค่หยอดลงบาตรหรือว่าถังบริจาคเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตามกำลังศรัทธา แล้วก็ยกน้ำขึ้นไปสรงองค์พระธาตุได้เลยค่ะ สรงน้ำองค์พระธาตุเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินชมบริเวณโดยรอบของวัดกันนะคะ ทางนี้ก็เป็นทางฝั่งทางด้านศาลาการเปรียญนะคะ ซึ่งก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ให้ร่มเงาอยู่หลายต้นเลย บรรยากาศนี่ร่มรื่นมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีการก่อเจดีย์ทรายด้วยนะคะ ประดับประดาสวยงามเลย คนไทยนี่มีความเชื่อว่าเวลาเราเข้ามาวัดนะคะ ดินของวัดก็จะติดรองเท้าเราออกไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น การนำของวัดเนี่ยออกไปมันไม่ดีนะคะ เราก็เลยจะต้องมีการนำดินกลับมาคืนที่วัดนะคะ ก็เลยเกิดเป็นประเพณีการขนทรายเข้าวัดในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ แต่ถ้าขนมากองเฉยๆมันก็จะดูธรรมดาไป ก็เลยต้องมีการก่อเป็นเจดีย์ประดับประดาด้วยดอกไม้ให้สวยงามนะคะ บางพื้นที่ก็จะมีการแข่งขันชิงรางวัลกันด้วยนะคะ บรรยากาศทางฝั่งนี้ก็ดูเงียบและร่มรื่นมากๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของวัดกันนะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนที่อยู่ทางประตูวัดด้านหลังนะคะ จากตรงนี้นะคะเราก็จะมองเห็นองค์พระธาตุในมุมไกลๆนะคะ ซึ่งก็จะดูเด่นตัดกับท้องฟ้า ดูสวยงามมากเลยนะคะ ผู้คนก็ยังหลั่งไหลกันมาทำบุญกันแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ ดอกคูณสีเหลืองจะบานในช่วงเมษายนของทุกๆปี ซึ่งก็จะถือเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลสงกรานต์ของคนอีสานด้วยนะคะ มีเทศกาลสงกรานต์ก็ต้องมีดอกคูณสีเหลืองแบบนี้แหละค่ะ สำหรับองค์พระธาตุดอนแก้วนี้นะคะ ก็เป็นที่บรรจุอัฐิธาตุของพระอรหันต์รูปหนึ่งนะคะ ที่ได้ร่วมเดินทางมากับพระอรหันต์รูปอื่นๆนะคะ เพื่อที่จะไปบูชานมัสการองค์พระธาตุพนมนะคะ แต่ท่านก็ได้อาพาธแล้วก็ละสังขารที่เกาะดอนแก้วแห่งนี้นะคะ เหล่าพระอรหันต์ก็เลยทำพิธีแล้วก็บรรจุอัฐิธาตุของท่านไว้ที่นี่ค่ะ บนเกาะดอนแก้วแห่งนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับผาแดงนางไอ่นะคะ ก็ได้มีการสร้างรูปปั้นกระรอกเผือกนะคะ แขวนกระดิ่งทองที่คอนะคะ ซึ่งกระรอกเผือกนี้ก็คือท้าวพังคีนะคะ ที่เป็นพญานาคแปลงร่างมาเพื่อที่จะมาดูนางไอ่ แต่สุดท้ายก็ถูกนายพรานยิงตายนะคะ ทางฝั่งนี้ก็มีหมอลำซิ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบฟ้อนรำสนุกๆไปกับสาวหมอลำนะคะ คนอีสานนะคะ มีงานวัดก็ต้องมีหมอลำนะคะ เป็นของคู่กันจะขาดไม่ได้เลยนะคะ จะคณะเล็กหรือว่าคณะใหญ่นะคะ ก็ตามที่งบประมาณมีละค่ะ เดินอ้อมมาอีกฝั่งก็จะมีที่สำหรับให้เด็กๆเล่นกันนะคะ ก็มีมุมระบายสี มีบ้านลม มีเด้งดึงนะคะ ก็จะมีเด็กๆมารวมกันอยู่ฝั่งนี้กันเยอะเลยนะคะ บรรยากาศก็เหมือนกับงานวัดทั่วๆไปนะคะ ก็มียิงปืนปาโป่งนะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คู่กับงานวัดอยู่แล้วนะคะ เดินกันมานานแล้วนะคะ ท้องก็เริ่มหิวแล้วนะ ร้านขายของกินทางนี้ก็มีของน่ากินเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขอพักหาอะไรอร่อยๆกินกันก่อนนะคะ อิ่มท้องแล้วค่อยเดินทางกลับบ้านกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ